อีปื้ม
อะไรคะนั่น
มีคู่กล้วย
อ๋อ ต้นส้ม ต้นส้ม อ๋อ ต้นส้ม
สีแดง
อันนั้นสีอะไรคะ
เหลืองนะ
ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะยายไม่รู้จัก
ลูกคม
ลูกส้ม ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
ปลาฉลามอ่ะปลาฉลามแล้วมีอะไรอีกคะ ลองเปิดดูที่มีอะไรอีก
มีอะไรอีกโอ้โหอีกอมโอ้ย
การละครั้งหนึ่ง
มีต้นหนอนตาจับดีนะไอ้ปื้มกูคนนี้ด้วยโอ้มา
ฮะ
ตักตุ๊ก
ตกรึบโอ้ยายฟังไม่เข้าใจเลยค่ะ ภาษาวัยรุ่น
เฮ้ย
ภาษาวัยรุ่นยายฟังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ไม่ฉี่หนูอยากกินไม่ได้นะเดี๋ยวไอเค้ก
ส้ม orange อ๋อ ส้ม orange นะคะ ส้ม orange
ตา ตา
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เล็บ
อ๋อ rabbit อ๋อ กระต่ายภาษาอังกฤษว่า rabbit มีอะไรอีกคะอันนั้นตัวอะไรคะนั่น
หอยค่ะหอยค่ะ
กระต่ายอยากเป็นส้มเหรอคะ
ตาไก่
อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้ม
โอ้โหหนอนแบบตาจะไม่ได้อ่ะ
น้องกระดึบไม่ได้หรอก อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้มเหรอคะ
ตาไก่
อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้ม
โอ้โหหนอนแบบตาจะไม่ได้อ่ะ
น้องกระดึบไม่ได้หรอก อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้มเหรอคะ
ตาไก่
อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้ม
โอ้โหหนอนแบบตาจะไม่ได้อ่ะ
น้องกระดึบไม่ได้หรอกอ๋อ
แดง
แอปเปิ้ลสีแดง
แล้วแต่กับหอยทากบีเอบึ้ม
อ่านหนังสือพี่ฟังดูซิมีอะไรบ้าง
หนูอยากกินไม่ได้นะเดี๋ยวไอเค้ก
ส้มต้นส้ม
หนูข้าวกาไก่จี
ขอบคุณนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตา
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เล็บ
อ๋อ rabbit อ๋อ กระต่ายภาษาอังกฤษว่า rabbit มีอะไรอีกคะอันนั้นตัวอะไรคะนั่น
หอยค่ะหอยค่ะ
ปลาฉลามอ่ะปลาฉลามแล้วมีอะไรอีกคะ ลองเปิดดูที่มีอะไรอีก
มีอะไรอีกโอ้โหอีกอมโอ้ย
การละครั้งหนึ่ง
มีต้นหนอนตาจับดีนะไอ้ปื้มกูคนนี้ด้วยโอ้ตา
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เล็บ
อ๋อ rabbit อ๋อ กระต่ายภาษาอังกฤษว่า rabbit มีอะไรอีกคะอันนั้นตัวอะไรคะนั่น
หอยค่ะหอยค่ะ
การละครั้งหนึ่ง
มีต้นหนอนตาจับดีนะไอ้ปื้มกูคนนี้ด้วยโอ้สีแดง
อันนั้นสีอะไรคะ
เหลืองนะ
ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะยายไม่รู้จัก
ลูกคม
ลูกส้ม ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
โอ้
ปลาฉลามอ่ะปลาฉลามแล้วมีอะไรอีกคะ ลองเปิดดูที่มีอะไรอีก
มีอะไร โอ้โห นี่ก็อม โอ้ย มา
ฮะ
ตักตุ๊ก
ตกรึบโอ้ยายฟังไม่เข้าใจเลยค่ะภาษาวัยรุ่น
เฮ้ย
ภาษาวัยรุ่นยายฟังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ไม่ฉี่เช็ค
อ๋อกินไม่ได้ไอแคกแคก ทำไมถึงไอแคกแคกเนาะ
เต็มแล้วไหม อุ้ยข้าง
การละครั้งหนึ่ง
มีต้นหนอนตาตับดีนะ ไอ้ลูกคนนี้ด้วย โอ้
ทำไมหนอนกระดึบไม่ได้คะ
เดี๋ยวมันตกจุ
สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ
แล้วก็มา
มาดูเด็กๆเขาคุยกันค่ะเขาคุยกันว่าอะไร มีตัวอะไร
แต่
อ๋อเล่นโออ๋อเล่นโอ ยายนึกว่าปูเห็นตามันดำโตๆน่ะยายนึกว่าปู ใช่ปูไหม
ปลาข้าวหลามน่ะ
อ๋อนั่นปลาฉลามเหรอพี่ไม่ได้ว่าปลาอะไรลูก ปลาอะไรคะ
สีแดง
อันนั้นสีอะไรคะ
เหลืองนะ
ลูกอะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะยายไม่รู้จัก
ลูกคน
ลูกส้ม ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
นี่ไงมันคืออะไรคะ
จะด้วยค่ะ
อ๋อมันคือหอยทาก
จับไว้
เอาจบแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเล่านิทานจบแล้วเก่งจังเลย
มา
ฮะ
ตักตุ๊ก
ตกรึบโอ้ยายฟังไม่เข้าใจเลยค่ะภาษาวัยรุ่น
เฮ้ย
ภาษาวัยรุ่นยายฟังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ไม่ฉี่
ไม่ใช่ปูเหรอคะ ปูหรือหอยทากดูที่ ปูหรือหอยทาก
หอยค่ะหอยตุ๊กตุ๊กตุ๊กแต่
อ๋อเล่นโออ๋อเล่นโอ ยายนึกว่าปูเห็นตามันดำโตๆน่ะยายนึกว่าปู ใช่ปูไหม
หนูอยากกินไม่ได้นะเดี๋ยวไอเช็ค
นี่ไงมันคืออะไรคะ
จะด้วยค่ะ
อ๋อมันคือหอยทาก
จับไว้
เอาจบแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเล่านิทานจบแล้วเก่งจังเลย
ปลาข้าวหลามน่ะ
อ๋อนั่นปลาฉลามเหรอพี่ไม่ได้ว่าปลาอะไรลูก ปลาอะไรคะ ส้มต้นส้ม
หัวข้าปลาไปจี
ขอบคุณนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะนี่ไงมันคืออะไรคะ
จะด้วยค่ะ
อ๋อมันคือหอยทาก
จับไว้
เอาจบแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเล่านิทานจบแล้วเก่งจังเลย
บ๊ายบาย
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เล็บ
อ๋อ rabbit อ๋อกระต่ายภาษาอังกฤษว่า rabbit มีอะไรอีกคะอันนั้นตัวอะไรคะนั่น
หอยค่ะหอยค่ะ ปลาข้าวหลามน่ะ
อ๋อนั่นปลาฉลามเหรอพี่ไม่ได้ว่าปลาอะไรลูก ปลาอะไรคะ
สีแดง
อันนั้นสีอะไรคะ
เหลืองนะ
ลูกอะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะยายไม่รู้จัก
ลูกคน
ลูกส้ม ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
ดุบดุบดุบมีอะไรอีกคะนั่น
ป้าตาย
ฮะ
ตายกี่คน
เอากระต่ายสีส้มโอ้กระ
มา
ฮะ
ตักตุ๊ก
ตกปึ๊บโอ้ยายฟังไม่เข้าใจเลยค่ะภาษาวัยรุ่น
เฮ้ย
ภาษาวัยรุ่นยายฟังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ไม่ฉี่
ไม่ใช่ปูเหรอคะ ปูหรือหอยทากดูที่ ปูหรือหอยทาก
หอยทาก
ทำไมหนอนกระดึบไม่ได้คะ
เดี๋ยวมันตกจุ๊บ
ส้มต้นส้ม ขอบคุณนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาชมเด็กๆคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาชมเด็กๆคุยกันนะคะ ทำไมหนอนกระดึบไม่ได้คะ
เดี๋ยวมันตกจุ๊บแม่
อ๋อเล่นโออ๋อเล่นโอ ยายนึกว่าปูเห็นตามันดำโตๆน่ะยายนึกว่าปู ใช่ปูไหมส้มต้นส้ม ขอบคุณนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาข้าวหลามอ่ะ
อ๋อนั่นปลาฉลามเหรอพี่ไม่ได้เรียกปลาอะไรลูก ปลาอะไรคะ ปลาฉลามอ่ะปลาฉลามแล้วมีอะไรอีกคะลองเปิดดูซิมีอะไรอีก
โอ้โห อีกอม โอ้ย
ขอบคุณค่ะที่มาชมเด็กๆคุยกันนะคะ ดุบดุบดุบมีอะไรอีกคะนั่น
ป้าตาย
ฮะ
ตายกี่คน
เอากระต่ายสีส้มโอ้กระจบหรือยังคะ
ยัง
ยังเหรออยู่ตรงไหนมันไม่จบคะ
ตรงนี้
อ๋อแล้วมันคืออะไรคะตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ตรงนี้ไง
พี่ลินมันอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ มาดูเด็กๆเขาคุยกันค่ะเขาคุยกันว่าอะไร มีตัวอะไรหนูดูซิมันมีอะไรแอปเปิลหรืออะไรน่ะตัวอะไรอะไรนั่น
หอยค่ะ หอยทากกินแอปเปิ้ลอยู่
แอปเปิลเหรอ
เวลาสีแดง
แอปเปิลสีแดง
แล้วก็ หอยทากบีแอปเปิ้ล
อ่านหนังสือพี่ฟังดูซิมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ มาดูเด็กๆเขาคุยกันค่ะเขาคุยกันว่าอะไร มีตัวอะไรกระต่ายอยากเป็นส้มเหรอคะ อ๋อ กระต่ายอยากเป็นส้ม
โอ้โห หนอนแบบตาดูไม่ได้อ่ะ
น้องกระดึบไม่ได้หรอก
มา
ฮะ ตกดึบโอ้ยายฟังไม่เข้าใจเลยค่ะภาษาวัยรุ่น ภาษาวัยรุ่นยายฟังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ไม่ฉี่
ปลาฉลามอ่ะปลาฉลามแล้วมีอะไรอีกคะลองเปิดดูซิมีอะไรอีก
โอ้โห อีกอม โอ้ย
ไม่ใช่ปูเหรอคะ ปูหรือหอยทากอะดูที่ ปูหรือหอยทาก
หอยค่ะ
ไม่ใช่ปูเหรอคะ ปูหรือหอยทากอะดูที่ ปูหรือหอยทาก
หอยค่ะ อีปื้ม
อะไรคะนั่น
มีคู่กล้วย
อ๋อ ต้นส้ม ต้นส้ม อ๋อ ต้นส้มหนูดูสิมันมีอะไร แอปเปิ้ล